เองรอดูเลยนะ
มาแล้ว
เป็นไง
ข้าไปนั่งข้างมัน
เอ็งตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นบ้าเลยค่ะเจ็บ
<laughs> อ้วนวันนี้เราจะไม่ยอมพลาดแล้ว
มีอะไรให้เราช่วยไหม
คุณไม่ต้องช่วยผมอีกต่อไปเพราะผมมีปากกาวิเศษ
ที่โดนคนอื่นเขียนไป
เมื่อวานใครเขียนนะไม่ได้ขอพรเลย
เปลี่ยนลมไวเกิน แล้วสรุปมีอะไรให้เราช่วย
เฮ้ยอ้วนฟังไม่เข้าใจเหรอเรามีของวิเศษแล้วนายไม่ต้องมาช่วย
จะคอยดูจะเอาตัวรอดได้เปล่านายไม่ต้องพึ่งเรา
เฮ้ยนี่คืออะไรคืออะไร
กระดานไง
ปากกาวิเศษเว้ย
ไปเล่นที่สวนดีกว่า คนอวดเก่งมีอะไรไม่ต้องมาพึ่งเรานะ
<laughs> ไม่พึ่งหรอกเว้ยอ้วนจำฉายาเราไว้ชายกาปากกาวิเศษเข้าใจปะจบนะ
ทำเป็นอวดดีอวดเก่งถ้าปากกาหายจะไม่ช่วยหายนะ XR Smart Dog อุ้ยเจ้าผมคนอย่างมันต้องเจอของจริงเดี๋ยวก็วิ่งร้องไห้มาขอความช่วยเหลือ พวกเบื่อเซ็งไม่มีเพื่อนเลยอะไปนั่งเล่นห้องยำโลดีกว่า
<laughs> เจ้าอ้วนสำคัญตัวเองเยอะไป
ปาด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  ปาดข้าพูดคนเดียวพอนางเป็ดข้าอยากกินรังนกอ่ะซื้อ3แถม3เลยนะ
คนอย่างเองอ่ะกินรังผึ้งก็พอกินทำไมรังนก
คนอย่างท่านรองอะนะกินรังต่อรังแตนดีกว่าชอบซุบซิบนินทาคนอื่น
ก็ถือว่าเป็นคำชมข้าไม่ว่าอะไรหรอก
นี่ว่านะเนี่ย
แล้วเสียงใครมาหัวเราะหน้าห้องเองเนี่ยนางเป็ดไปดูดิ ไป
<laughs> เรามีของวิเศษแล้วนะไม่ต้องง้อมันหรอกใช่ไหมครับท่านผู้ชมใช่ได้ปากกาวิเศษจำไว้นะ
กายมันเอาปากกาวิเศษมาอีกแล้วเหรอ ดีละมีโอกาสแกน่ะโบนัสกับแยมโบรจะได้รู้ว่าข้ามีของวิเศษ
ดูมันนะหัวเราะแบบเนี้ยแสดงว่ามีแผนไม่ดีชัวร์
อ๋ออันนี้คือแผนไม่ดีต้องศึกษาเอาไว้ของดีทั้งนั้น เอ๊ะต้องทำตาม
ได้เวลาโชว์พวกมันละนางเป็ดขอเข้าไปหน่อย อุ้ยตัวใจหมดเลยทำไมนั่งตรงนี้
ข้าแอบฟังเอ้ยไม่ใช่ข้ามานั่งฟังนกฟังไม้ฟังเสียงลมต่างๆนานา
คุยกับลูกเองเหรอ
เออใช่อย่าร้องนะลูกแม่ก็ไม่มีตังค์ซื้อนม จน
เสียใจลูกนางเป็ดไม่ได้กินนม
เฮ้ยต้องลองตามแล้วอย่างนี้
เออกายข้ามีเรื่องอะไรจะบอก
เรื่องอะไร
อย่าแกล้งกันดิ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้
มีเรื่องอะไรเล่ามาดิ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เฮ้ยอย่าเล่นดิ คือยำโลอะนะมันมีขนม10ห่อมันไม่แบ่งเองกินมันแบ่งแค่พักพวกมันกินมีตีนปุกกี้แล้วก็ตัวมันเองเองว่ามันร้ายไหมล่ะ
เฮ้ยถึงว่าอ้วนมันหงุดหงิดใส่เราตอนเช้า
ก็นั่นยังไงมันหาเรื่องไปกินขนมกันแค่3คน
เป็นไปได้ปกติอ้วนมันไม่เคยหงุดหงิดใส่เราหรือว่าที่น้องเป็ดพูดจะเป็นเรื่องจริง
ดูวิชาของมันเอาไว้นะ
ของดีๆอย่างนี้ต้องจด
ไหวปะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงค่ะท่านรอง พื้นที่ในหัวของนิต้าเนี่ยมีหน่วยความจำอยู่ประมาณ500ล้านเอเคอร์จำได้สบาย
ดีความจำดี
ขอบคุณค่ะท่านรอง
แตกต่างจากสมองนางเป็ดเยอะ
เท่าไหร่มีเท่าไหร่
3 คูณ 3 เซนติเมตร
โอ้โหเอ้ยเมล็ดอัลมอนด์ยังใหญ่กว่าอีกพูดอย่างนี้ใครจะนับถือค่ะ กายไม่ต้องไปฟังพวกมันนะถ้าเองไม่เชื่อเองลองไปมองให้เห็นกับตาดิส่วนกระดานอะข้าเก็บไว้ให้
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเองไปเขียน
จะไปเขียนอะไรกระดานกับปากกาเก่าๆอ่ะ
เออฝากด้วยนะ ถ้ามันพูดอย่างนี้แสดงว่ามันไม่รู้เรื่อง ไปแล้ว
เออโชคดี
เอ็งจะตีทำไมเล่า
มันโมโหอ่ะทำไปได้นะปุกกี้ยำโลเจ้าอ้วน
เออรีบไปจัดการมันเลย ในที่สุดของวิเศษนั้นก็อยู่ในมือของเอลนิด
บ้าบอข้าเขียนมันยังไม่มีอะไรออกมาเลย
เมื่อวานกับวันนี้มันต่างกันเว้ยมาเร็ว เองดูนะเป็ดไม่ใช่ข้าจะเขียนปากกา
นี่ยายปุกกี้ เอ็งไม่มีห้องอยู่เหรอ
มีแต่ข้ามาอยู่เป็นเพื่อนเองเลยนะงั้นเองก็เหงาอยู่คนเดียวฮะอยู่ไหมคนเดียวอะทุกวันนี้ไม่มีใครคบแล้วนะเอาไหม
เออใช่
ดีนะรับทันไม่งั้นดั้งสวยๆของข้าเนี่ยคงยุบ
เซ็งวะ
เป็นไรกะวัน
ก็จะผอมมาดิ XR พอมีปากกาวิเศษทำซุย
ปากกามันใช้ไม่ได้จะไปอะไรอ่ะ
มันใช้ได้ปุกกี้เคยลองแล้ว
นี่ก็อีกคนนึง
ใช้ได้จริงนะวันนั้นปุกกี้ก็เขียนอยู่แต่พอนางเป็ดเอามาให้พวกเองดูมันก็เขียนไม่ติดแล้วอ่ะ
ไม่เคยคิดนะว่าพวกคุณสามคนจะเป็นคนแบบนี้
ไม่อยากคุยด้วยหรอกคนอวดเก่ง
คิดว่าแอบมิดมั้งตัวขนาดนั้นน่ะ มีเรื่องอะไรผอม
มาว่าพวกเราอ่ะ
เรารู้หมดแล้วนะยำโล มีขนม10ห่อแบ่งกันกิน3คน ไม่มีน้ำใจ
เห็นสักซองไหมล่ะตรงเนี้ย ถ้ามันมีนะอ้วนอ่ะ กินหมดแล้ว
ปุกกี้เป็นพยานได้นะ ไม่มีขนมสักซอง ถ้ามีก็มีแค่หมู2ตัวนี่แหละที่เป็นเพื่อนกัน
ปุกกี้พูดอย่างเงี้ยเพลงขึ้นมาแล้วพร้อมไหมยำโล
พร้อม
มีหมูสองตัวเขาเป็นเพื่อนกันตึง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 
เฮ้ย ตลกกันอีกนานไหม
กายเองโดนหลอกแล้ว ป่านนี้นะนางเป็ดเขียนปากกาวิเศษของเองอะหมดแล้ว
เฮ้ย ไม่มีหนมจริงหรอ
ก็เออดิ รีบกลับไปดู
นางเป็ดอย่าแล้วเว้ย
มันใช้ไม่ได้หรอก
มันใช้ได้จริง
มันใช้ไม่ได้
ใช้ได้จริง
นี่น้องรองน้องสามยายปุกกี้มันมีอะไรนะที่ชอบอวดพวกเราอะ
โมเดล
เดวเดวเดวดาบพิฆาตอสูรไง
ที่ข้าจับไปเล่นในทรายอะนะ
ใช่
ใช่ ถ้าเองแน่จริงก็เขียนดิ วันนี้ข้าให้โอกาส
<laughs> เหลียวพวกเองรอดู การ์ตูนก็เปิดดูได้ หนังสือก็แล้วกัน ต้องเขียนให้ชัดเจน เดี๋ยวปากกาเขางง <laughs> เสร็จแล้วมารอดู เดี๋ยวปิดปอกปากกาก่อน จ้องเลยนะ พวกเองนั่งจ้องเลยนะ เดี๋ยวมันก็มา
อยากจะเห็นเหมือนกัน
เดี๋ยวพวกเองรอดู
5 minutes later
จงมา จงมา จงมา
โอ้ยจ้องจะปวดตาแล้วเนี่ย ไหนหนังสือการ์ตูนของเองดาบพิฆาตอสูรนะ
ต้องมีอะไรผิดแพทย์
พลาดเว้ยยังมาตลกอีกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่หัวหน้าเอง
วัววัวจริงๆ เองเขียนอะไรเนี่ย
เออ ก็ดาบพิฆาตอสูรไง
เออ วัว
งอเฮ้ย ด่าทำไมเนี่ย
แหกตาดูซิว่าเขียนอะไรลงไป น้องสามจัดดิ ทวดทวด
โอ๊ยจะกอบทำไมเนี่ย หัวติดแล้ว
ให้ดูยังไงว่าเขียนผิด โธ่งามไส้พิฆาตบ้านเองมีรอเรือเหรอ นี่มันพิฆาตละและ
แล้วอสูรบ้านเองสอสาราเหรอ ไปเรียนมาจากตำราไหนเนี่ย
มันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อะสิ
ถึงว่าแหละมันไม่ออกมา เฮ้ย คนเราผิดก็ต้องรู้จักแก้ไข
หลา
เองรอดูเลยนะ เป็นไง
ดีนะข้าไม่นั่งข้างมัน
เอ็งตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นบ้าอะไรคะเจ็บ
ตบไหม
น้ำลายติดคอเหรอ
เปล่าข้าขำ เอาคืนเมื่อกี้เหรอที่ข้าตีขา เฮ้ยชักจะยังไง
เพิ่งจะเรียนรู้จากอาจารย์จะไปทำอย่างนั้นได้ไง
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเอ็งเห็นแล้วใช่ไหมโบนัส
เห็นแล้ว
<laughs> สิบปากว่าไม่เท่ามือคลำ เฮ้ยเอ็งมาจับกระบาลเขาเล่นทำไมเนี่ยหนังสือเว้ย มันชักจะยังไง
เฮ้ยยังเห็นไม่สะใจอยากได้เพิ่มอ่ะ
เอ็งจะเอาอะไรเอลนิดผู้มีของวิเศษจัดให้ เอาไปทำไมคืนมานี่เอามา
อยากได้แมส
มันพูดอะไรอ่ะ
อ๋อท่านรองอยากได้แมสเอาไว้ใส่
เอ็งเอาลายอะไรบอกมาดิ
Demon Slayer
มันหิวแฮมเบอร์เกอร์เหรอ
หืมทำไมโง่อย่างเงี้ย มันบอก Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูรกัน
แล้วทำไมไม่พูดภาษาไทยอ่ะ
ไหนพูดอีกทีดิ
แมสไลน์ Demon Slayer
ลายที่แปลว่าเส้นใช่ไหม
ไม่อะลายที่แปลว่าลายภาษาไทยนั่นแหละ
Yeah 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 ไทยคำอังกฤษคำมันเป็นสไตล์
มันกินมังแก้ว
โอ้ยเขียนสักทีเถอะ
ขอใช้สมาธิก่อนพวกเองอย่ารบกวน <laughs> รอเบิงรอเบิง <laughs> เดี๋ยวข้าจะปิดปอกปากกานะแล้วแมสลายดาบพิฆาตอสูรก็จะโผล่มา เฮ้ย จะตะโกนทำไมอันแรกก็เคยเห็นไปแล้วนี่
เออนะนั่นดิ
ทุกวันเนี้ยเพื่อนเล่นแล้ว ยังอีก ยังอีก ยังอีกเฮ้ยได้เวลาไปโชว์ใหญ่ปุกกี้ and friend พร้อมนะทุกคน
พร้อม
เพราะเราคือ
สามสาวสไปซี่
ปะหยุดสวยกันได้แล้ว ตามมาลูกเป็ดทั้งหลาย
อุ้ยใครเป็นลูกเป็ด
อย่ามาเขียนน้อยนางเป็ด เรียบร้อยแล้วมันเขียนไว้หมดเลยทำกันได้มันเขียนขอพรไปแล้วมีสองข้ออุ้ยเจ้าโง่ อ้าวมันเขียนครบสองข้อนี่หว่า เฮ้ยเหลือแมสอีกอันหนึ่งมันขอลายดาบพิฆาตอสูรก็ยังดีเหลืออันนึงดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ลายเนี้ยชอบมากด้วยเล่นโกคุ อย่าให้เจอนะนางเป็ดเดี๋ยวจัดการ <laughs> เพื่อนอ้วนช่วยด้วย
ตามมาสมวนทั้งสอง
สักวันต้องเป็นหัวหน้าให้ได้
เอ็งพูดว่าอะไรนะ ไปเถอะเข้าที่ พร้อมแล้วนั่ง
อย่าให้รู้นะใครเอาโมเดลข้าไปเล่นกับทรายอ่ะ
กี้เองรู้แล้วไม่ใช่หรอ
เออไม่มีหลักฐานจัดการไม่ได้
เฮ้ยปุกกี้พวกข้ามาแล้วไม่เห็นหรอ
เออรู้แล้วเว้ย ดูนะมาห้องคนอื่นก็นั่งบนที่นอนเลย
เหมือนเองอะ
เหรอ
อือฮึ
เออนี่พวกเองไปขโมยแมสใครมาใส่อ่ะ
มีตังค์ซื้อเหรอ
ก็นางเป็ดมันใช้ปากกา มันใช้ปากกาเขียน
หยุด เดี๋ยวข้าพูดเอง มันใช้ปากกาเขียนของเงินคุณแม่ให้โอนมาให้ มันเลยมีเงินไปซื้อ
ไม่ใช่ มันใช้ปากกาวิ
หยุด ปากกาวิเศษเหรอ
ก็บอกว่ามันไม่มี
ปากกาของยายวิปากกาข้ามันหมึกหมดข้าก็เลยไปยืมยายวิห้อง11
เดี๋ยวโรงเรียนเรามี10 ห้อง
เฮ้ยจะบอกความจริงมันเลยไหม ขัดจังเลยเอ็งอยากขัดไหม
อยาก
ห้องน้ำน่ะไปขัดเลย
ไม่เอาเหม็น
สรุปเองใช้ปากกาวิเศษเขียนใช่ไหม
มันมีจริงเหรอนางเป็ด
แล้วเองก็หลอกกายว่าเยลลี่มีขนม10 ห่อด้วยใช่ไหม
ยำโลยำโล
เออนั่นแหละสรุปเองเป็นคนหรือเป็นผีหลอกคนอื่นขนาดเนี้ย
ผีเฮ้ยเป็นคนสวยสิ
ข้าว่ามันแปลกๆนะ นางเป็ด เองรู้ไหมใครทำโมเดลข้าไปเลอะทราย
รู้ดิทำไมจะไม่รู้
เฮ้ยเอ็งรู้กะไรอยู่กับมันหรอห่วงเวลานั้นน่ะ ถ้าเอ็งพูดนะ
จะบอกว่ากางเกงตูดขาด
เฮ้ยของข้าของข้าจะขู่อะไรมันดีไม่มีเรื่องอะไรขู่มันเลยเราอะ
สรุปจะปล่อยมันไปเหรอปุกกี้
ปล่อยมันไปก่อนไม่มีหลักฐานค่อยเช็คบิลทีเดียว
อย่าไปปล่อยเลย
ปล่อยมันไว้ก่อน
ปล่อยอะไรอ่ะเฮ้ย
มาโชว์แค่นี้แหละอย่าคิดว่าเอ็งมีโมเดลคนเดียวนะข้าก็มีเหมือนกัน2 เล่มเลยนะเว้ยเฮ้ยไหนจะแมทอีก
ใช่
ปาพวกเรากระลับ
เชิญค่ะท่านหัวหน้า
บ้าบอจริง
ปุกกี้หิวข้าวอ่ะ
แล้วเจ้าอ้วนนะ
เห็นว่าจะไปหาเจ้าผอมอ่ะ
ปุกกี้เองต้องจัดการนะ
โอ้ยเองนี่ก็เสี่ยมจังเลยไม่มีใครเข้าแก๊งบะหมี่แล้วก็ไปโมโหเขา วันหนึ่งแหละนางเป็ดข้าจะจัดการเจ้าโทษฐานทำลายโมเดลข้า
เอ้ยเพื่อนอ้วนเราขอโทษ
โอชิ
โอ้
รู้แล้วแหละ ใครเป็นคนทำ นางเป็ดอะมันใส่ร้ายพวกนาย
ก็บอกแล้วไม่เชื่อไง อวดเก่งไม่ใช่เหรอ ทำเองดิ
วอนไม่สนใจเพื่อนเลยเหรอ
มาหาว่าเราโกหกแต่แรกจัดการเองดิ สนุกไหมครับเพื่อนๆหนังสั้นภาษาตอน
ปากกาวิเศษเขียนอะไรก็ได้ EP 3
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ปากกาวิเศษเขียนแมสได้ทั้งหมดกี่อัน
กี่อันนะหัวหน้า
79 อัน
จะบ้าเหรอ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ